สวัสดีครับคณบดีพบคนสวนดอกประจำเดือนนี้นะครับก็มีเหตุการณ์มากมายนะครับโดยเฉพาะเดือนเมษายนอย่างที่เราทราบนะครับก็เป็นวันมหาสงกรานต์นะครับก็มีกิจกรรมของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทางผู้บริหารได้เดินทางไปกราบนมัสการพระผู้ใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับในโอกาสเทศกาลปีใหม่เมืองด้วยการขอพรแล้วก็ปรึกษาเกี่ยวกับการจัดปอยหลวงนะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับก็เราได้เดินทางไปหลายวัดนะครับก็เป็นพระอาจารย์ผู้ใหญ่นะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีการปรึกษาหารือเพราะอย่างที่เราทราบนะฮะงานปอยหลวงเราจะครบ 6 ปีนะครับของโรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่พร้อมกับเฉลิมฉลอง 65 ปีของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรามีประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับคณะแพทยศาสตร์ 3 สถาบันนะครับครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่ 30 นะครับก็จัดที่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับในวันที่ 29-30 มีนาคมในโอกาสนั้นเราได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การวิจัยการบริการแล้วก็การบริหารนะครับที่มีส่วนของความเป็นเลิศคือการ sharing best practice นะครับ ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมในพิธีทำบุญทักษิณานุปทานนะครับแด่บูรณาจารย์นะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี 2567 นะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้คณาจารย์และบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 26 ก็เพิ่งเป็นพิธีที่เราจัดขึ้นทุกปี หลังจากนั้นเราก็มีการร่วมกันดำหัวคณาจารย์ ผู้อาวุโสของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับและในโอกาสเดียวกันทางบุคลากรเราได้ร่วมกิจกรรมประกวดนะฮะการปรุงลาบสุกขันโตกนะครับและแต่งกายงามเมื่อวันที่ 26 ก็คงเป็นสิ่งดีๆที่ บุคลากรของคณะแพทยศาสตร์มีโอกาสได้ร่วมมือหรือร่วมใจกันในกิจกรรมดีๆในโอกาสพิธีสงกรานต์นะครับ ผมได้เข้าร่วมกิจกรรมพิธีดำหัวอดีตอธิการบดีคณาจารย์อาวุโสของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับในบ่ายของวันที่ 26 นะครับก็คงเป็นพิธีสงกรานต์แล้วก็มีกิจกรรมที่เกิดขึ้นทุกปีนะครับ อย่างที่เราทราบนะฮะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราโอกาสครบรอบ 65 ปีเรามีการจัดนิทรรศการบริการสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องนะครับเดือนนี้ก็คงเป็นเดือนของภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะฮะในงานก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการฟื้นฟูด้านเกี่ยวกับโรคสมองนะครับหรือว่าคนมีการพิการเกี่ยวกับเรื่องการอุบัติเหตุเกี่ยวกับสมองหรือไขสันหลังก็คงเป็นสิ่งดีๆที่ก้าวสู่ 65 ปีของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผมได้มีโอกาสกล่าวต้อนรับนะฮะในงานเทศกาลบริการสู่ชุมชนนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ 65 ปีนะครับแต่ครั้งนี้เรามีโอกาสที่จะไปจัดที่แกนฮอลล์ของศูนย์การค้า เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่านะครับวันนั้นเราก็คงจะมีธีมอันหนึ่งที่เป็นส่วนที่มีความสำคัญของสุขภาพในปัจจุบัน ก็คือปัญหาของฝุ่น PM 2.5 นะครับผมต้องขอขอบคุณนะฮะวันนั้นก็คงมีคนมาร่วมกิจกรรมมากมายนะครับมีผู้สนใจมาร่วมกิจกรรม เพราะว่าประเด็นของ PM 2.5 น่าจะเป็นปัญหาหนึ่งที่พวกเรามีความตระหนักนะครับ ก็ทุกคนก็ขอให้ได้ประโยชน์จากการทำกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อฉลอง 65 ปี ของคณะแพทยศาสตร์ของพวกเรานะครับ ผมมีโอกาสได้ร่วมแถลงการปฏิบัติการทางการแพทย์และบริการสาธารณสุข เพื่อรักษาผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจนะครับกับกลุ่มเปราะบางที่ผ่านมา ในโอกาสนั้นผมได้มีการชี้แจงเกี่ยวกับข้อมูลของผู้ป่วยในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่และรายละเอียดของปัญหาของฝุ่น PM 2.5 กับด้านปัญหาของสุขภาพระยะสั้นและระยะยาวนะครับ วันนั้นก็มีการพูดถึงสิ่งต่างๆ มากมาย พร้อมกับในงานนะครับ เราก็มีมอบหน้ากาก N95 ฮะให้กับภาควิชานะครับ ฝ่ายงานแล้วก็หอผู้ป่วยนะครับ ก็คงเป็นส่วนหนึ่ง พร้อมกับส่วนนี้ก็เราก็มีมอบให้กับผู้ป่วยที่พักอยู่ในการรักษาในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ ก็คงเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่อง PM 2.5 ซึ่งเป็นปัญหาของพวกเราในขณะนี้นะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะในการโอกาสฉลอง 65 ปี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ก็คือนิทรรศการภาพถ่ายนะครับ ก็คงเป็นหัวข้ออันหนึ่งก็คือมุมสวยในสวนดอกนะครับ ก็เป็นการจัดครั้งที่2นะครับ ผมมีโอกาสได้เป็นประธานพิธีเปิดนะครับพร้อมมอบรางวัลให้กับคนที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับภาพถ่ายที่ได้รับการคัดเลือกนะครับ เราก็ต้องบอกว่าเรามีความภูมิใจนะครับ เราเห็นมุมสวยๆของสวนดอกมากมายนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ เราจัดนิทรรศการถึง 1 เดือนนะครับ จนถึงปลายเดือนพฤษภาคม อยากทุกท่านมีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชม หรือว่าไปดูในส่วนของภาพสวยๆของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์ของพวกเรานะครับ ในด้านคุณภาพนะครับ ผมมีโอกาสได้ร่วมการต้อนรับนะครับนายแพทย์กิตตินันท์นะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการพัฒนาการเยี่ยมสำรวจนะครับ ในฐานะหัวหน้าการเยี่ยมสำรวจใน Advanced HA Surveillance Survey นะครับ ก็อย่างที่เราทราบนะฮะเราได้ผ่านการประเมิน Advanced HA อยู่ 2 ครั้ง ครั้งนี้ก็คงจะมาถึงอีกประมาณสัก 2 ปี ก็คงจะมาถึงเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะถูกประเมิน Advanced HA ครั้งที่ 3 นะครับ การ Surveillance ก็มีส่วนหนึ่งที่เราได้รับข้อคิดอะไรต่างๆ มากมาย เข้ามาในการปรับปรุง และคงจะทำให้เป็นโรงเรียนแพทย์ในดวงใจ เป็นโรงพยาบาลในดวงใจกับทุกคนทุกคนนะครับ ด้วยระบบคุณภาพของพวกเรานะครับ ในโอกาสเดียวกันนะด้านคุณภาพนะครับผมได้ร่วมการต้อนรับนะครับ อาจารย์ผ่องพันธ์นะครับซึ่งผู้ทรงคุณวุฒิด้านการพัฒนาการเยี่ยมสำรวจนะครับ ในโอกาสมาตรวจด้าน PDSC Spinal Cord Injury Rehabilitation นะครับ วันนั้นเราก็ได้แสดงศักยภาพข้อมูลดีๆนะครับ สิ่งดีเกี่ยวเรื่องการดูแลผู้ป่วย Spinal Cord Injury นะครับ ก็วันนั้นได้รับการชื่นชมมากมายนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ในตัว PDSC ที่เป็น PDSC ใหม่สุดของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ อย่างที่เราทราบนะฮะขณะที่หลังโควิดนะฮะเราก็มีการเปิดความร่วมมือกับต่างประเทศมากมายนะครับ ในโอกาสในเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมให้การต้อนรับนะฮะ Professor Frederick นะครับ ซึ่งเป็น Elect Director ของ UFR นะครับของ Fundamental Biomedical Science นะครับของ University Paris City นะครับมีโอกาสที่เรามีความร่วมมือกัน มีครั้งหนึ่งผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมของ Professor Frederic ที่ฝรั่งเศสนะครับมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความร่วมมือเกี่ยวกับด้านการวิจัย การบริการโดยเฉพาะด้าน Data Science ซึ่งเป็นทิศทางของการ move หรือว่าการเดินทางของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนร่วมกันมีการติดตามการกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับอีกจุดหนึ่งที่สำคัญอย่างที่เราทราบนะครับว่าเรามีความร่วมมือกับประเทศจีนเพราะเนื่องจากว่าประเทศจีนมหาวิทยาลัยได้ส่งนักศึกษาปริญญาเอกมาเรียนรู้กับพวกเรามากมายและจบไปสร้างผลงานต่างๆมากมายนะครับเราก็กลับไปที่ยู่เจียง Medical University of National City อีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้ก็ถูกรับเชิญนะครับไปเปิด MedCMU YMUN นะครับก็ Association ก็คือเป็นความร่วมมือเป็นศูนย์ความร่วมมือระหว่าง2ส่วนนะครับคือคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับยู่เจียง Medical University นะครับและเราได้เปิดอีกส่วนหนึ่งก็คือ MedCMU YMU UN นะครับ Alumni Association ก็เป็นเกี่ยวกับศิษย์เก่านะครับก็คงจะมีการต่อยอดความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยการแลกเปลี่ยนนักศึกษากับ2มหาวิทยาลัยให้ชัดเจนหรือว่าให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับก็วันนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ทำให้ส่วนดีๆเกิดขึ้นนะครับในโอกาสที่ผมไปเซอร์ที่ยูเจียง Medical University นะครับเราก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมนะครับ Traditional Chinese Medicine University นะซึ่งเป็นโรงพยาบาลเครือข่ายนะครับอย่างที่เราทราบนะฮะที่สวนดอกเราก็มี TCCM นะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่มีการพัฒนาและต่อเนื่องในการแลกเปลี่ยนส่วนต่างๆนะครับในโอกาสเดียวกันก็ไปเยี่ยมศูนย์วิจัยต่างๆนะครับของ Affiliate Hospital ของยูเจียง Medical University ก็มีโอกาสพบกับ professor ที่ดูแลส่วนนี้เพื่อจะต่อยอดโรคต่างๆนะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คงจะเป็นส่วนของโรคทาลัสซีเมียหรือว่างานวิจัยเชิงลึกทางการแพทย์นะครับ ในโอกาสเดียวกันนะฮะเรามีกลุ่มผู้บริหารทั้งสองฝั่งนะครับได้มีโอกาสร่วมมือกันเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนักศึกษามีการติดตามงานวิจัยระหว่างสองส่วนนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ โอกาสที่เรามีโอกาสได้มีการพูดคุยกันเพื่อมีความร่วมมือด้านการวิจัยกับการแลกเปลี่ยนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้นนะครับในโอกาสนั้นผมก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็น Visiting Professor ของ Yujian Medical University นะครับและผมก็มีโอกาสได้บรรยายในหัวข้อของที่มีความภาคภูมิใจของพวกเราก็คือ MedCMU A Trustworthy Medical School นะครับ Challenge แล้วก็ Opportunity of Medical Education นะครับก็อย่างที่แจ้งทุกคนทราบนะครับความร่วมมือระหว่าง2ส่วนหน่วยงานนี่ก็คงเป็นสิ่งที่มีการกระชับมากขึ้นและมีความร่วมมือเพื่อที่แน่นแฟ้นกันมากขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับผมได้มีโอกาสได้ลงนามความร่วมมือด้านวิชาการนะฮะระหว่างกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับในการเปิดศูนย์พัฒนาระบบประสาทและจิตใจของเด็กและวัยรุ่นนะครับที่สถาบันพัฒนาเด็กราชนครินทร์นะครับก็คงเป็นศูนย์หนึ่งที่เขาเรียกว่า Neuro Psycho Development Center of Children and Adolescents ราชนครินทร์ Institute of Child Development Center นะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่มีความร่วมมือกัน ก็อย่างที่ทราบนะฮะว่าศูนย์นี้เรามีความร่วมมือระหว่างภาควิชากุมาร แล้วก็มีของคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอยู่ก่อนแล้ว ก็คงเป็นการต่อยอดทำให้เกิดสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น เพื่อมีโอกาสจะพัฒนาเด็กกลุ่มนี้ ซึ่งคงจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติเช่นเดียวกันในอนาคตนะครับ ส่วนในโอกาสดีๆนะครับ ก็อย่างที่เราทราบนะครับการฝึกของแพทย์ใช้ทุน แพทย์ประจำบ้าน แล้วก็เฟลโลมีที่จะจบในปี 2567 นะครับ ก็ทางผู้บริหารในฝ่ายที่ดูแลแพทย์ประจำบ้านนะครับ ก็จัดงาน Farewell Party นะครับ 2024 นะครับ เมื่อวันที่ 29 เมษายน วันนั้นเราก็เห็นสิ่งต่างๆ มากมายนะครับ ความผูกพันระหว่างอาจารย์เพื่อน Resident แล้วก็กับองค์กรนะครับ ก็มีการ Farewell Party นะครับ พร้อมกับมอบใบประกาศให้กับทุกท่านที่จบการ training ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนักศึกษานะครับ ผมเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายอยากเป็นหมอ ครั้งที่ 25 แก่นักเรียนชั้นอุดมศึกษาที่ผ่านการคัดเลือก 80 คนนะครับ เข้ามาดูงานจำนวน 3 วันนะครับ วันนั้นก็คงจะเป็นตัวเลือกอันหนึ่งที่จะบอกว่าใครมีโอกาสที่จะเข้ามาเรียนแพทย์แล้วมีจิตใจที่จะเป็นแพทย์จริงไหม เพราะบางคนก็อาจจะมารู้ชีวิตจริงของพี่ๆที่เป็นแพทย์นะครับ วันนั้นต้องขอขอบคุณนะฮะสโมสรนักศึกษารุ่นพี่ที่ช่วยกันดูแลในตลอด 3 วันในการเข้าค่ายอยากเป็นหมอนะครับ เพื่อจะให้รู้ถึงบริบทหรือว่าสิ่งต่างๆ ของการเป็นแพทย์ต่อไปในอนาคตนะครับ ผมเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมนะครับ Non Technical Skill ของประจำปี 2567 นะครับ ก็ต้องเรียนทุกท่านนะครับว่าเราคงไม่มีการเรียนรู้เฉพาะหลักสูตรของที่เป็นวิทยาศาสตร์ หรือว่าการแพทย์อย่างเดียว การเรียนรู้ของ soft skill หรือว่า non technical skill มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ในการทำงานร่วมกัน พร้อมกับประกอบการเป็นแพทย์ที่ดี พร้อมกับก้าวสู่โรงเรียนแพทย์ในดวงใจนะครับ สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็เรามีการอบรมพนักงานมหาวิทยาลัยพนักงานส่วนงานนะครับ ประจำปี 2567 นะครับ ก็อย่างทุกท่านนะก็ต้องยินดีต้อนรับทุกท่านในจำนวน 145 คนที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ หรือว่าบุคลากรใหม่ของคณะแพทยศาสตร์นะครับ วันนั้นก็มีโอกาสปฐมนิเทศ แล้วก็มีการพูดคุยกัน ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะในฝ่ายของ HR ที่จัดส่วนนี้เกิดขึ้นทำให้ทุกคนทราบว่าบริบทตอนเข้ามา เราจะ ปฏิบัติตัวยังไง มีกฎระเบียบยังไง เพื่อก้าวสู่บุคลากรหรือว่าสมาชิกสำคัญของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ในเดือนที่ผ่านมา ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนในการก้าวสู่ 65 ปีของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของพวกเราอย่างมั่นใจอย่างมั่นคง และก็พร้อมก้าวไปสู่โรงเรียนแพทย์ในดวงใจของพวกเราทุกคนครับ